สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราถึงจุดหมายแล้วนะครับ ขับรถจากกรุงเทพมาประมาณชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงเศษๆนะระยะทางก็ไม่ถึง100 กิโลครับ ครับ ตอนนี้ถึงจุดหมายแล้ว เดี๋ยวเรา จะพาเดินชมนะครับ สถานที่นะครับ ส่วนที่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ครับเราก็มาถึงทางขึ้นนะครับ ทางแรกนะครับสำหรับ ใครที่จะขึ้นไปไหว้พระด้านบนนะครับ ด้านบนยอดเขานะครับ ก็จะมีทางขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับ ค่อนข้างชันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นทางนี้ดูนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ไหวจริง ๆนะครับ ร่างกายไม่สามารถจริง ๆนะครับ ก็ทางวัดก็มี บริการนะครับ ก็จะมีรถรางไว้บริการนะครับสำหรับ ท่านที่ไม่สามารถเดินขึ้นไปทางบันไดได้ไหวนะครับ ก็จะมีรถรางแบบนี้นะครับ ไว้ให้บริการ ก็น่าจะสะดวกสบายนะครับ เพราะว่าเป็นรถรางระยะสั้นนะครับ ไม่ได้สูงมากแต่จะดูชันนะครับ ชันแล้วก็ ผมดูแล้วว่าผมว่ามัน เสียวดีเหมือนกันนะครับ แต่ดูแข็งแรงครับ ปลอดภัยครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นนะครับ จากทางบันไดด้านหน้านะครับ วันนี้มากับหลานชายครับ จะไหวไหมเนี่ยหลานชายผมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ หลานบอกว่าไหวครับผมสู้ๆนะครับ ขึ้นไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นกันดูครับ
Do you want to know?
ทางขึ้นก็ไม่ลำบากนะครับ พอขึ้นได้นะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนอะไร เชื่อว่าน่าจะไหวนะครับ ยังไม่เกินความสามารถนะฮะยังแรงยังเยอะอยู่ครับ ยังไม่แก่นะครับ หลานก็โอเคครับ หอบนิดหน่อยนะครับ เหลืออีกไม่ไกลแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ระหว่างทางก็ วิว2ทางขึ้นนะครับ ซ้ายขวาทางขึ้นก็โอเคนะครับครับ เดี๋ยวปล่อยหลานเดินไปเรื่อยเรื่อยๆก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าทางจะไหวนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านบนอีกทีหนึ่งว่าหลังจากถึงแล้วอาการจะเป็นไงนะครับ เนี่ยฮะ มองจากด้านล่างไปครับ ไปกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็สวยดีครับ ตื่นเต้นดีครับ วันนี้ก็อากาศไม่ร้อนนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับเพราะเมฆดำๆมาครึ้มๆเลยนะครับ ระหว่างทางที่เมื่อกี้เดินมาก็มีฝนปอแปะปอแปะลงมานิดหน่อยนะครับ คิดว่าคงจะตกนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวดูว่าแรงหรือไม่แรงนะใกล้ขึ้นถึงข้างบนแล้วครับ ตอนนี้หลานถึงแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงด้านบนแล้วครับ โอ้โห เป็นไงครับ <laughs> เหนื่อยครับ โอ้บันไดชันเหมือนกันนะครับ เนี่ย มองลงไปก็เสียวๆเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ฝนก็น่าจะตกแล้วครับ เริ่มลงเม็ดมาละ เมฆฝนก็ครึ้ม ลมด้านบนนี่แรงมากนะครับ เห็นองค์พระนะครับ อยู่บนยอดแล้วครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้หลานอยู่ข้างบนไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมลงมาข้างล่างนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ข้างบนเนี่ยเขาบอกว่า รถนะครับ รถยนต์สามารถ ขับขึ้นไปได้ครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วครับ ฝนตกแล้วครับผม โอ้โห วันนี้ชุ่มฉ่ำเลยครับเดี๋ยวเราวิ่งไปที่รถก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ดูว่าตกมากตกน้อยไง แต่เดี๋ยวจะลองเอารถขึ้นดูฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าสามารถขับอ้อมไปทางด้านหลังนะขึ้นไปทางยอดบนได้นะครับ ครับ เดี๋ยวลองไปกันดูนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอหลบฝนกันครับ โอ้ฝนตกนะครับ วันนี้ผมว่าดีนะครับ ที่แรกเราคิดว่าร้อนนะครับ ฝนตกก็เย็นดีครับ ไปอีกแบบหนึ่งครับ ได้ มุมมองอีกแบบหนึ่งครับ ซึ่งปกติถ้าเกิดมานะครับ ถ้าแดดจ้าๆแดดร้อนๆก็จะไม่เจอบรรยากาศแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรา ไปเส้นทางทางด้านหลังนะครับ ตามที่เจ้าหน้าที่เขาบอกมานะครับผมก็ ยังไม่เคยขับรถขึ้นไปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองขับขึ้นไปครับ ครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปด้วยกันเลยครับ เผื่อใครมีโอกาสได้ผ่านมาแวะเที่ยวแถวนี้นะครับ ก็ มีทางขึ้นนะครับ ใครที่เดินขึ้นไม่ไหวก็สามารถขับรถขึ้นไปได้นะครับ เพราะถ้าขึ้นด้านหน้านี่ค่อนข้างชันนิดนึงนะครับ วันนี้ผมก็เลยถ่ายมานะครับ เดี๋ยวเผื่อใคร มาเที่ยวนะครับ ก็ใช้เส้นทางนี้ได้นะครับ เกิดไม่อยากที่จะเดินนะครับ ก็ขึ้นไปได้ ครับเราขับรถขึ้นมาเนี่ยครับทางจอดรถนะครับด้านเกือบย่อนะครับก็ยังคงเป็น มีบันไดนะครับแต่ว่าจะ ชันน้อยกว่าด้านหน้านะครับแล้วก็ช่วงระยะการเดินขึ้นเนี่ยก็จะน้อยกว่านะครับคิดว่า สามารถน่าจะเดินกันได้นะครับไม่ไกลมากนะครับน่าจะไม่เหนื่อยมากนะครับเดี๋ยวผมลองเดินดูก็โอเคสบายครับวันนี้ก็แปลกอย่างนะครับ คงจะเป็นเพราะอากาศไม่ค่อยร้อนนะครับผมเดินไม่ว่าจะด้านหน้าหรือด้านหลังรู้สึกไม่เหนื่อยนะครับก็ขึ้นมาได้แบบสบายๆครับแต่ว่า สิ่งที่อยู่ด้านบนเนี่ยโอ้โหสวยงามครับประทับใจมากเพราะว่ามองไปทางรอบๆแล้วมัน360องศาแล้วมันสบายตามากเลยครับมันโล่งๆนะครับมีทิวเขาแล้วก็มีที่นานะครับที่นาของชาวบ้านนะครับตอนนี้เราก็ถึงด้านบนของวัดแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินชมความสวยงามด้านบนนะครับ ครับฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเปา ศุทธวิทย์ด้วยนะครับกดถูกใจนะครับกดแชร์นะครับกดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับจะเตือนนะครับเมื่อมีคลิปใหม่มานะครับใครมีคอมเมนต์ดีๆนะครับหรืออยากพูดคุยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ